สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันในไพ่เล่าเรื่องนะคะ ตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่กำลังทำให้หัวใจของใครหลายคนหลอมละลาย มา มาดูคุณกัน คุณไปทำให้หัวใจของใครหลอมละลายบ้าง มาดูความเป็นตัวตนของคุณก่อน เบื้องต้นนะคะ ขอดูความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะ ในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย คุณเป็นเช่นไร อดีต ปัจจุบัน คุณเป็นอย่างไร มาดูสิ คุณเป็นชาวธาตุลม บุคลิกผู้นำชัดเจนนะคะ ดูเป็นคน คุณ คุณ คุณดูเป็นคนที่ดูดีอะ มีมาดเป็นของตัวเอง คือจะใช้คำว่าอะไรดีอะ คุณน่าจะทำงานในแบบที่ จากหน้าไพ่ คุณเป็นระดับควีนเลยนะ Queen of Swords เนี่ย คุณรับราชการทำงานประจำหรือเปล่า คนในเครื่องแบบ ธุรกิจส่วนตัว feel นักธุรกิจก็ได้นะคะ ดูเป็นคนเนียบเฉียบอะ ดูมีบุคลิก มีสไตล์เป็นตัวของตัวเอง ค่อนข้างชัดเจน feel อย่างนี้ feel ผู้นำเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่น่าจะเป็นลูกน้องใคร เป็นนายตัวเอง เป็นคนที่ชีวิตสุขสบาย Queen of Cup สบาย พลังงานแบบนี้มีแต่คน คือใครหลายๆคนอยากจะมีชีวิตเหมือนคุณน่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานใช้ความคิด งานนั่งโต๊ะอะ ไม่ค่อยได้ออกแรงอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ลุยเท่าไหร่อะ ไม่ใช่สายลุย ทั้งๆที่บุคลิกดูลุยนะ แต่คุณไม่ค่อยได้ลุย แต่ในด้านความคิดความอ่าน หรือไม่งั้นคุณก็ เป็นฟีลของคนที่ทำงานที่บ้าน ทำงานในโซเชียลก็ได้นะคะ ทำที่ไหนก็ได้ ที่คอนโดก็ได้ สบายๆ โอ้ไพ่คู่ขึ้น คุณเป็นคนเก่งมากเลยนะ เป็นชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟได้หมด ขึ้นคิง ขึ้นควีน ดวงคุณเนี่ย ดูแล้วไม่เป็นลูกน้องใครหรอกค่ะ ถ้าตอนนี้คุณยังเป็นอยู่ คุณจะมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตของคุณอ่ะ มันจะพีคอ่ะ คุณจะสามารถมีธุรกิจส่วนตัวของคุณได้ ตามที่คุณอยากทำ ตามที่คุณปรารถนาเลยนะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ หาสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ลงมือทำ คุณอาจจะมีความฝัน มีแพลน อยากจะทำ หนึ่ง สอง สาม เงี้ย คิดแล้วต้องลงมือทำด้วยนะคะ ค่อยๆเริ่ม บางทีถ้าไปรอจังหวะ รอเงินก้อนใหญ่ บางทีมันก็ไม่ได้ มันจะต้องค่อยๆทำ ลองผิดลองถูกค่อยเป็นค่อยไป คุณจะได้มีประสบการณ์นะคะ คุณทำงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกหรือเปล่า หรือไม่งั้นคุณก็อยากขยายร้านที่คุณทำอยู่ คุณอาจจะทำร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอยากเปิดสาขาเพิ่ม คุณจะทำได้นะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะต้องรอหุ้นส่วน หรือไม่งั้นงานของคุณธุรกิจมันโตอ่ะ คุณต้องหาคนมาช่วยอ่ะ คุณทำคนเดียวไม่ไหวอ่ะ มีหลายสาขาอย่างเงี้ย คุณจะดูแลคนเดียวไหวไหมล่ะ ใช่ไหมคะ พลังงาน อ่า เห็นไหม ชัดเจนเลย two of one three of one คุณต้องหาคนช่วยค่ะ งานดี งานเด่น บุคลิกผู้นำ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นตัวของตัวเอง ฉลาด มีพลังงานทุกอย่างรวม รวมกันในตัวคุณหมดเลยอะ พลังงานชาวธาตุไฟมาแรง เป็นคนหัวดี วาทศิลป์ดี พูดจาดี ตัวคุณตอนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจของใครหลายๆคนนะ พลังงานชาวธาตุไฟอ่ะ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวสูง โดยเฉพาะแรงดึงดูดกับเพศตรงข้าม คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว หรือคุณรู้ตัวแล้วก็ได้ พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง ความที่คุณทำงานเก่งนี่แหละ มันเลยดูมีแรงดึงดูด ดู ดูมีอะไรที่ดูน่าสนใจ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณมา ดูสิคะว่าคุณไปหลอมละลายหัวใจของใครกันบ้าง ไพ่เล่าเรื่องมาดูซิ ขอดูพลังงานของคนที่ ใจละลายเพราะคุณ <laughs> หมอขอใช้คำนี้แล้วกัน ใจละลาย มาดูสิคะ ใครกันคะที่ใจละลายเพราะคุณตอนนี้เวลานี้ เปิดไพ่ดูกันเลยโอ้ คุณพระ เป็นชาวธาตุลมเหมือนคุณเลยอะ อืม เป็นคนอีโก้สูงมากเลยค่ะ พลังงานขึ้น Five of Swords เนี่ย เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนชอบเอาชนะ เป็นคนไม่ยอมแพ้ บุคลิกดูสวนทางกับคุณเลยนะ เป็นคนที่เป็น feel ผู้ใหญ่ไม่รู้จักโตก็ได้นะคะ พลังงาน เป็นชาวราศีพิจิก ทำเกี่ยวกับพลังงาน เอ่อ สายอาชีพนะคะ พลังงาน ปั๊มน้ำมันก๊าซ เกี่ยวกับความเป็นความตาย ทำเพื่อส่วนรวมมูลนิธิ หรือแม้กระทั่งเป็น feel คุณหมอก็ได้ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แคล้วคลาด ใช้คำนี้ก็ได้ ดวงแข็งก็ได้ ดวงเฉียดเป็นเฉียดตายหลายรอบอะค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นคนดวงแข็ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงดวงแข็งนะ ดวงอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดูน่ากลัว ถ้าดีก็คือดีเลย แต่ถ้าไม่ดีก็คือเช่นกันค่ะ ไม่มีตรงกลาง เป็นคนที่ไม่มีตรงกลางชีวิต สุดไปเลย พลังงานนะคะ โอ้โห คุณพระ เป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ เอาจริง Seven of Swords เนี่ย คุณไปหลอมละลายหัวใจของคนที่เจ้าเล่ห์ <laughs> คุณพระ คุณกับคนคนนี้เจอกันในสายธุรกิจหรือเปล่าเอ่ย ทำไมถึง เอ่อ พลังงาน เป็นคนที่ไม่เคยเสียเปรียบใคร เป็นคนที่ถ้า ถ้าจะคบใคร ถ้าจะเข้าหาใคร จะต้องได้เปรียบตลอด เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน อืม ดูแล้วเป็นพลังงานของอะไรที่ไม่ควรจะไว้ใจแล้วก็ไม่น่าไว้ใจนะคะ แต่เป็นคนทำงานเก่งอะเอาจริง คุณไปหลอมละลายใจของคนที่มีความเจ้าเล่ห์ในตัว แต่คนเจ้าเล่ห์นี่ก็รู้สึก รู้สึกคลั่งคุณนะ ใช้คำว่าคลั่งได้นะ พลังงานชาวธาตุไฟเนี่ย คลั่งจริงนะคะ เพราะว่าคุณเก่ง คุณเก่งกว่า หมอมองว่าคุณรู้ทันคนคนนี้ แต่อาจจะเป็นเพราะธุรกิจมันยังต้องไปต่ออะค่ะ มันยังยังต้องคุยงานกันอะคุณก็เลยอาจจะแกล้งนิ่งๆไป โอ้ มีพลังงานความเป็นคู่กันอะในอดีตคุณกับคนคนนี้เป็นคู่กันหรือเปล่า เป็นอดีตแฟนเก่าคุณได้นะเอาจริง ขึ้นคิงกับควีนธาตุลมเหมือนกัน พวกคุณมีอะไรคล้ายกัน นิสัยใจคอความคิดความอ่านทัศนคติ ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน แต่คนคนนี้มีความเจ้าเล่ห์มากกว่า เป็นคนที่มีความ proud ถ้าเป็นนักธุรกิจก็เหมือนเหมือนใช้ไอใช้ในด้านของการต่อรองทางธุรกิจอะแล้วก็ติดนิสัยตรงเนี้ยมาใช้ในด้านของความรักด้วย ที่คุณเลือกจบ อาจจะเพราะคนคนนี้ไม่ค่อยซื่อกับคุณก็ได้ คุณเลยเลือกที่จะจบ ซึ่งพลังงานตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ตอนเนี้ย เหมือนคุณกำลังจะไปดึงดูดคนเก่าๆที่เคยมีประเด็นกับคุณมาก็ได้นะคะ ดึงดึงดูดเข้ามาแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลงเอยกับคนคนนี้นะ เพราะทุกสิ่งอย่างมันจะอยู่ที่คุณด้วย ตอนนี้หมอเห็นไพ่เป็นคนเก่านะ มาขอดูให้เพิ่มดีกว่า บางท่านอาจจะบอกคนเก่าไม่เอาแล้ว คนเก่าไม่ดีไม่เอา ถูกต้องค่ะ ไม่ดีไม่เอาค่ะ แต่บางทีโชคชะตาท่านก็ยังทำให้พวกคุณต้องเจอกัน เพราะเรื่องงาน เพราะเรื่องงาน เพราะเรื่องธุระอะไรใด ๆ ก็ว่ากันไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องกลับมาแล้วต้องมาดิวกันเรื่องความรักเสมอไปนะ แต่ที่แน่ ๆ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะปลื้มคุณมากตอนนี้ คุณดูดูมีอะไรที่แบบทำให้คนคนนี้เซอร์ไพรส์อ่ะ ก็เวอร์ชันใหม่อะค่ะ เป็นคนราศีตุลได้ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายราชการเด่นก็คือด้านกฎหมาย เป็นนักกฎหมายได้นะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับกฎหมายอ่ะ ได้หมดเลย พลังงาน ตำแหน่งนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ ซี เจ็ด ซี แปด เลยนะ เอาจริง คน คนที่จะ คือตัวคุณตอนเนี้ย ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจอะหรือคุณเป็นคนที่ทำงานที่ต้องเจอคนหมู่มากอะ ก็มีคนที่อยู่ในสายธุรกิจประมาณเนี้ยค่ะ สนใจในความเป็นตัวคุณอะซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะ ว่ามีคนแอบสนใจคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่ พลังงาน The Empress เป็นคนวันศุกร์ คนคนนี้อาจจะเป็นสายทำเกี่ยวกับเกษตรก็ได้นะคะ แต่เป็น feel ส่งออกเลยนะ ไม่ได้ทำน้อยๆ ทำแบบ feel แบบไม้ประดับค้าส่งไม้ดอกพืชผลอะไรอย่างเงี้ย คือ feel ส่งอะค่ะ เป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะมีที่ดินเยอะก็ได้ เอาจริง ทำสวนทุเรียนเงี้ย ส่งออกนอกอะพลังงาน แต่เป็นคนที่ไม่สมหวังเรื่องความรัก พลังงาน อืม <laughs> ชีวิตนะคะ มัน มันไม่มีใคร perfect ทุกด้าน ได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่าง คนคนนี้ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี ตอนนี้นะ ตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ไปดึงดูดอีกคนนึงนะ อีกคนนึงเข้ามา ตอนนี้หมอหมอเห็นสองคนนะ ที่จะเข้ามาหาคุณอะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องเรื่องความรัก แต่ยังไม่เคลียร์นะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในระหว่างเดินเรื่อง เดินเรื่องเอกสารเพื่อขอยุติกับคนเก่าอยู่ เป็นชาวราศีเมถุนได้ คนคนนี้เจอคุณเนี่ยจะตกหลุมรักคุณเลยนะ เอาจริง รักเลยค่ะ The Lovers รู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คนคุณเป็นคนที่ใช่ แต่ตอนนี้คนคนนี้ก็ยังไม่สามารถจะเคลียร์สถานะตัวเองได้ ยังติดคนปัจจุบันอยู่นะคะ ต้องรอใจเย็นๆ เป็น feel เป็น feel คนเก่งเหมือนกันเลย คุณเจอแต่คนเก่งอะคนเก่งที่เป็นคนเก่าของคุณแต่มีเล่ห์เหลี่ยม คนเก่งที่มีตัวจริงแต่กำลังติดอยู่ระหว่างเคลียร์สถานะกับคนปัจจุบัน เพื่อให้ตัวเอง เอ่อ สามารถมาชัดเจนกับคุณได้ คนคนนี้ทำงานเก่งมากเลยนะคะ หมอย้ำเลยนะว่าทำงานเก่ง ไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย เป็น feel นักกีฬาได้นะ เอาจริง อาจจะชอบเล่นกีฬาเป็นพิเศษ หรือไม่งั้นก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับวงการกีฬา มีร้านขายอุปกรณ์กีฬา ขายเสื้อผ้าอะไรใดๆอย่างนี้ก็ได้ มาดูกันต่อเลยค่ะ หมอเห็นสองคนตอนเนี้ย ถามว่าคนเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างไร สายงานค่ะ สายงาน แล้วก็สายทางเพื่อน เพื่อนของเพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้ได้หมดอะต่อให้สายงานพวกคุณจะคนละแบบกัน แต่ดวงถ้ามันจะเจอมันก็ต้องเจอ มันจะมีจุด มันจะมีจังหวะ มันจะมีระยะเวลาที่ข้างบนท่านจะเหวี่ยงให้พวกคุณมาเจอกัน พลังงานนะคะ ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นคู่แท้คุณได้ไหม อืม หมอมองว่าคนที่เป็นชาวราศี ราศีตุลน่ะ ราศีตุลกับราศีเมถุนน่ะ คนวันศุกร์มีเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดูแล้วนิสัยใจคอเนี่ย ไม่ได้ร้ายเท่าคนเก่าของคุณที่เป็นชาวราศีพิจิก แต่ราศีกับวันไม่ fix นะคะ อันนี้คือพูดตามไพ่ เพราะว่าบางทีคนที่เข้าหาคุณน่ะ อาจจะไม่ใช่คนตามไพ่ขึ้น ถูกไหมคะ เพราะนี่มันเป็นคลิปรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดนะ ให้ดูเป็น guideline พอ ถ้าให้ดีหมออยากให้ทุกคนฟังแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ฟังคิดซะว่าหมอมาเล่านิทานจากไพ่ทาโร่ให้ฟัง อย่างนั้นดีกว่านะคะ จะจะดีกว่า เพราะว่าจะให้ตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงด้วย หมอจะย้ำตลอด อินได้ เคลิ้มได้ เอ่อ ให้รับไปแต่พลังงานดีเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตนะ มา ดูไพ่ต่อดีกว่า ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ให้ไพ่เปิดมาเลย ตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ตอนนี้นะคะ กำลังไปหลอมละลายหัวใจของใครบ้างมา ขออีกห้าใบมา แรนดอมนี้หมออยากเปิดไพ่เพิ่ม หมออยากดูเสน่ห์คุณเนี่ย ไปทำให้ใครตกหลุมรักคุณอีก เป็นชาวราศีมังกรได้ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติได้นะ เอาจริง Devil เนี่ย โอ้โห คุณเจอตัวท็อปเลย คุณพระ ช่วงนี้ออร่าคุณมาเต็มนะคะ คนทางไกล ชาวต่างชาติ โอ้โห ทางไกลจริงๆ แปดไม้ เป็นคนทางไกลต่างชาติ หรือไม่งั้นก็เป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดน พลังงาน พวกคุณเจอกันทางโลกโซเชียล ติดต่อกันทางโซเชียลได้ หรือตอนนี้พวกคุณก็ยังคุยกันอยู่ เอาจริง คุณมีคนมาปลื้มเยอะนะ สามคนเลยนะคะ ตอนนี้ตามหน้าไพ่ เป็นชาวราศีกรกฎได้ ทำงานเกี่ยวกับบริษัทยานยนต์ได้ สายการบินได้ เรือท่องเที่ยว เรือเดินสมุทร ทหารเรือก็ได้นะคะ เอาจริง นาวิกโยธิน ได้หมด พลังงาน ว้าว คุณ คุณเนี่ยมีเสน่ห์มาก โอ้โห เป็นคนวันอาทิตย์ค่ะ ฟิลนักร้องศิลปินคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียง สายอาชีพได้หมด แต่ที่แน่ๆ พอเอ่ยชื่อนามสกุลทุกคนจะรู้จักคนคนนี้ ในพื้นที่ที่คุณอยู่ในสังคมที่คุณใช้ชีวิต พลังงานไม่ธรรมดานะคะ ขึ้น The Sun เนี่ย เสน่ห์ของคุณตอนนี้ดึงดูดให้ The Sun น่ะ หลงไหลปลื้มคุณน่ะ คุณทำให้ The Sun ปลื้มคุณได้ คุณไม่ธรรมดานะ เอาจริง คุณไม่ธรรมดามากเลยนะคะ ตัวคุณตอนนี้เป็นที่โฟกัสของสามคนแล้วค่ะ หมอเห็น โห คุณพระทำเกี่ยวกับอสังหาได้ ทำเกี่ยวกับขายบ้าน ขายคอนโด ที่ดิน หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็มี คนคนนี้สบายแล้วค่ะ รวย ใช้คำว่ารวยได้เลย Ten of Pentacles เป็นคนมีฐานะ มีที่ดินเยอะก็ได้นะ เอาจริง มีที่ดินเยอะ ขายทีนี้ก็คือใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดอะพลังงาน ดูดีๆนะคะ เลือกดีๆ ในดีมีร้าย ในร้ายมีดี บางคนโปรไฟล์ดีมา แต่ถ้าได้ศึกษานิสัยใจคอแล้ว แล้วมัน มันไปคนละทางอะมันก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ไม่ใช่นะ ฉะนั้นของอย่างนี้เราสามารถที่จะใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันได้ ตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่กำลังทำให้หัวใจของใครหลายคนหลอมละลาย คุณฮอต <laughs> หมอขอบอกเลยว่าตอนนี้คุณฮอตมาก ฮอตแล้วก็ ฮอตแล้วก็มี มีคนอะแอบปลื้มแอบชอบคุณเยอะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วอะแต่ไม่เคยแสดงตัวก็ได้นะว่าชอบคุณ อยากจะคิดมากกว่าคุณเกินพี่เกินน้องเกินเพื่อนอย่างเงี้ย แต่แต่ตอนนี้พลังงานความเด่นความเก่งในในเรื่องงานในในการใช้ชีวิตของคุณอะหรือไม่งั้นตอนนี้คุณก็โสด คุณต้องโสดค่ะ คุณต้องโสด เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดคนนั้นคนนี้เข้ามาหาคุณ แต่คุณคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องศึกษาทุกคน หรือคุณอยากจะศึกษาทุกคนก็ไม่ผิดนะ คนเรามันต้องทำความรู้จักกันก่อน มันถึงจะรู้ มันถึงจะเห็นนิสัยใจคอแล้วก็ตัวตนจริงๆของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้มีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์ มันก็ไม่สามารถจะรู้ได้ แค่ดูโปรไฟล์ แค่แชทคุยกัน รู้นิสัยไม่ได้หรอกค่ะ รู้นิสัยไม่ได้ ฉะนั้นหมอมองว่าไอ้เรื่องการสแกนคนคุณก็ไม่ธรรมดา พลังงานคุณขึ้น King of Wands เนี่ย คุณก็เป็นคนฉลาดเหมือนกัน ฉลาดในระดับของคุณเลย แล้วตัวคุณตอนนี้บางท่านก็อาจจะรู้ตัวนะคะ ว่ามีคนสนใจเยอะ ตามหน้าไพ่อ่ะสามคน หนึ่งในสามมีคนเก่าของคุณ พลังงานนะคะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะคะสำหรับแรนดอมนี้ พอดีว่าหมอรู้สึก ไม่ค่อยโอเคละ <laughs> คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกัน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ขอพระคุ้มครองทุกๆท่านบุญรักษาทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ